ตั้งแต่เริ่มเรียนกันมานี่ได้มีแบบดูกราฟได้เรียนมีใครมาสอนกราฟบ้างยังครับ ยังไม่มีเลยเหรอครับ เนาะอ่ะโอเคถ้างั้นเราอาจจะเริ่มกันแบบว่า basic to advanced นิดนึงสำหรับครึ่งเช้าวันนี้นะครับ เอาแบบ ไม่ advance มากประมาณ intermediate นิดๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีคำถามตรงไหนหรือมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยก็ ยกมือถามได้เลยนะครับ โอเควันนี้ น่าจะเป็นการปูพื้นเรื่องของกราฟเทคนิคแบบ เบาๆนะครับเบาๆเอาเบาๆก่อน นะฮะ ใครพอทราบบ้างครับว่าตัวกราฟเทคนิคเนี่ย มันจะให้ข้อมูลอะไรกับเราได้บ้าง พอจะรู้กันไหมครับ ปกติใช้กราฟทำอะไรกันครับ ถ้าเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่หุ้นเวลาเราดูกราฟเราดูเพื่อ ดูข้อมูลในการทำเปรียบเทียบเนาะแล้วก็วิเคราะห์แล้วก็นำเสนอนะครับ จริงๆต้องบอกว่าการที่มันมีกราฟเนี่ยมันบอกในเรื่องของสถิตินะครับ ดังนั้นเนี่ย วิชาทางเทคนิคเองเนี่ยมันคือ Technical Analysis ในเชิงของการเอามาวิเคราะห์ นะครับราคาหุ้นหรือราคาสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลเชิงสถิตินะครับ กราฟบอกอะไรบ้างอย่างแรกคือกราฟบอกในเรื่องของแนวโน้มนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยแนวโน้มของราคาเป็นยังไงบ้างแนวโน้มอยู่ในขาขึ้นหรือแนวโน้มอยู่ในขาลงหรือว่าแนวโน้ม ไม่มีแนวโน้ม นะครับ ยังบอกในเรื่องของปริมาณการซื้อขายให้เราด้วยสามารถเปรียบเทียบปริมาณการซื้อขายจากอดีตถึงปัจจุบันว่าตอนนี้ปริมาณการซื้อขายเป็นยังไง นะครับ แล้วก็ยังบอกในเรื่องของโอกาสและความน่าจะเป็นของราคาที่จะเคลื่อนที่ไปด้วยว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับดังนั้นกราฟจะบอกสิ่งเหล่านี้นะครับ คราวนี้สิ่งที่หลายคนไม่เข้าใจนะครับผมแสดงกราฟภาพนี้ให้ดูก่อน ไม่ทราบท่านใดเคยเห็นภาพนี้ไหมครับ เส้นสีแดงถ้าเราประเมินว่า กิจการ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ราคาหุ้นมันน่าจะค่อยๆเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อยๆ ธุรกิจน่าจะเติบโต นะครับดังนั้นมูลค่าของกิจการนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มตามเส้นสีแดงครับ intrinsic value นะครับ ก็มันก็จะค่อยๆเติบโตไปในแต่ละไตรมาสถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับราคาที่อยู่ในตลาด มันไม่ได้วิ่งตามมูลค่า นะครับ มันจะมี demand supply เข้ามาเกี่ยวข้องมันจะมี การเก็งกำไร มีในเรื่องของราคาที่สวิงขึ้นและสวิงลงอยู่เสมอ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่ ผลประกอบการออก แล้วในระหว่างที่ กำลังจะต้อง รออีก 3 เดือน เพื่อจะออกอีก quarter หนึ่ง นะครับ มันจะมีข่าวมี information มีข้อมูลต่างๆ ที่feed เข้ามาให้กับนักลงทุนนะครับงั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ market price เนี่ย ถ้ามีข่าวดี market price มันก็จะวิ่งขึ้น จนวิ่งวิ่งไปจนถึงระดับที่นักลงทุนคิดว่ามัน over value แล้ว หรือว่าในเชิงเทคนิคอาจจะมองว่า เอ้ย มันน่าจะถึง target price ละ หรือ น่าจะมีกำไรเยอะกันแล้ว ก็เริ่มถูกขายทำกำไรลงมานะครับ มันก็จะเข้าสู่โซนตรงกลางตรงนี้ นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมันราคามันถูกขายลงมาหนักๆเนี่ย ราคามันอาจจะกลับเข้ามาหา intrinsic value เดิมที่มันควรจะเป็น นะครับ พอราคา ถอยลงมาในราคาที่ต่ำแล้ว ถ้าผลประกอบการออกมา ดีกว่าเดิม นะครับ ดีกว่าเดิม แน่นอน นักลงทุนก็จะเข้ามาเก็บแล้วก็ซื้อเพิ่มนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ออกมาแล้วมันไม่ดีกว่าเดิม หรือมันดีประมาณเดิมก็อาจจะถูกขายทำกำไรเช่นกัน นะครับ พวกเราอาจจะเคยได้ยินคำว่า sell on fact นะครับ ไอ้คำว่า sell on fact เนี่ยเอาเข้าจริงคือ เวลาที่เขาวิเคราะห์ ผลประกอบการล่วงหน้าสัก 1 ไตรมาส 2 ไตรมาสหรือปีหนึ่ง นะครับ ถ้าผลประกอบการที่ประกาศออกมามัน อยู่ในสถานะที่ ก็ เป็นไปอย่างที่คาด นะครับ ถ้าเป็นไปอย่างที่คาดเนี่ย ส่วนใหญ่ราคาก็จะถูกขายทำกำไรบางส่วน นะครับ จากนักลงทุนที่เน้นในแนวเก็งกำไร นะครับ แต่ว่านักลงทุนที่เน้นในแนว fundamental หรือว่าเก็บหุ้นระยะยาวก็จะทยอยกลับเข้ามาเก็บเพิ่ม นะครับ เพราะว่ามันเป็นไปตามคาด แต่ที่เก็งกำไรขายแน่นอน นะครับ สิ่งที่นักเก็งกำไรนักลงทุนหรือเทรดเดอร์หรือว่านักลงทุนที่ถือยาว นักลงทุนทุกประเภทแล้วกัน พร้อมจะกลับเข้ามาซื้อหุ้นตัวนั้นอย่างพร้อมใจกัน มีปัจจัยเดียวครับ คือดีเกินคาด นะครับ ต้องดีเกินคาด แล้วดีเกินคาดแบบมีนัยยะด้วย ราคามันถึงจะขึ้นรุนแรง นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้น เราจะได้เห็นหุ้นหลาย ๆ ตัวที่มันเป็นอย่างนั้นในตลาดปัจจุบัน นะครับ หุ้นหลายตัวตอนนี้เริ่มทำหน้าตาแบบ กลับมายืนละ กำลังจะขึ้นละ บางตัวขึ้นไปแล้วด้วย นะครับ แต่หุ้นหลายตัวก็ ยังไม่มีแววจะขึ้น ยังลงไปทุกๆวัน นะครับ เพราะว่าผลประกอบการมันยังไม่กลับมากำไรเลย ก็มี นะครับ โอเค คราวนี้ผมอยากอธิบายกราฟอย่างนี้ครับ <coughs> ถ้าเรามองว่าการเดินทางของราคาเหมือนเราเดินทาง ตัวแท่งราคากราฟต่างๆที่เราเห็นเนี่ยมันก็เหมือนกับเส้นทาง ที่เราจะใช้เดินทาง ก็เปรียบกับตัวกราฟถ้าเราเปรียบกับ Google Map นะครับ มันก็คือเส้นทางของถนนที่เราเปิด Google Map นั่นเอง แต่ตัว indicator ต่างๆเนี่ยมันเป็นเหมือนพวกป้ายจราจร เหมือนพวกสัญญาณเหมือนพวกป้ายบอก นะครับ ปักหมุดอยู่ว่าตอนนี้ สี่แยกข้างหน้ามีปั๊มน้ำมันไหม นะครับ indicator มันคือสิ่งเหล่านั้นที่คอยบอกให้กับเรา นะครับ งั้นผมถามว่าเวลาที่เราดูเปิด Google Map แล้วเรากด direction แล้วให้มัน lead นำทางเราเนี่ย เราดูตัวหนังสือบนป้ายเป็นหลัก หรือเราดูถนนเป็นหลักครับ เราดูถนนใช่ไหม ดูกราฟก็เหมือนกันครับ หลายคนใช้กราฟเทคนิคเราเข้าใจผิด นะครับ เข้าใจผิด ไปมัวแต่จับจ้องกับสัญญาณ indicator เขาบอกว่า MACD ตัดศูนย์ให้ซื้อ เขาบอกว่า RSI เท่านั้นเท่านี้แล้วซื้อดีกว่า พยายามไปหาเทคนิคหรือสัญญาณเทพประทาน ใช้คำนี้แล้วกัน นะครับ อย่างที่ฝรั่งเขาบอกว่าเฮ้ย you จะหา Holy Grail เหรอ มันไม่มีหรอกครับ มันไม่มี indicator ที่ให้สัญญาณ ที่จะสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะ นะครับ สิ่งที่ นักเทคนิคหรือว่าคนที่นักลงทุนที่หัดใช้กราฟใหม่ๆ มักจะหลงลืมไปก็คือว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็น indicator อะไรก็แล้วแต่ มันถูกคำนวณมาจากราคาทั้งหมด นะครับ ดังนั้น ถ้าเราจะวิเคราะห์กราฟนะครับ ใช้กราฟเทคนิค เราควรจะให้ความสำคัญกับ แท่งราคา ให้มาก นะครับ งั้น 2-3 สไลด์ถัดไปเนี่ยผมจะอธิบายเรื่องของพฤติกรรมราคา หรือ สิ่งที่หลายคนอาจจะเรียกมันว่า
ห้อง LINE CSI Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน QR Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
วิธีการดูกราฟเปล่า นะครับ อันนี้เป็นพื้นฐานมาก แต่ส่วนใหญ่คนเรียนเทคนิคเนี่ย ข้ามตรงนี้ไปเลย นะมักจะข้ามตรงนี้ไปเลย อ่ะอย่างแรกครับ กราฟที่เรามักจะเห็นอยู่บ่อยๆ เวลาที่เราเปิดกราฟเทคนิค มันจะมีแท่งราคาอยู่ 2 รูปแบบที่เป็นที่นิยมเนาะอย่างแรกคือ bar chart อย่างที่ 2 คือ candlestick chart นะครับ bar chart เราอาจจะมักจะเห็นในบทวิเคราะห์ของทางฝั่งยุโรปนะค่อนข้างเยอะ แต่ว่า candlestick chart เป็นที่นิยมมากกว่านะครับ ตัวแท่ง bar chart เนี่ยกิ่งซ้ายกิ่งขวาของมันเนี่ยก็คือราคาเปิดราคาปิด นะครับ ราคาเปิดจะ อยู่ทางนี้ เสมอ นะครับ ในขณะที่ราคาปิดจะอยู่ด้านนี้เสมอ นะครับ ถ้าเป็น bar chart แต่ว่าถ้าเป็น candlestick chart ราคาเปิดราคาปิดจะอยู่ที่ขอบของแท่งเทียน นะครับ ถ้าเปิด กับปิด ต่ำลงก็เป็นแท่งสีแดง ถ้าเปิดกับปิดสูงขึ้น ก็เป็นแท่งสีเขียวนะครับ หรือบางกราฟก็ใช้เป็นสีฟ้ากับสีชมพูก็ไม่ผิดอะไร นะครับ แต่อย่าไปดู ชาร์ตของจีนนะครับ คุณจะงง เพราะถ้าชาร์ตจีนเนี่ยขึ้นเนี่ยจะเป็นสีแดง นะ เพราะว่าคนจีนเขาบอกว่าไม่ได้แดงคือโชคดีนะครับ นั้นเนี่ยถ้าไปดูกระดานหุ้นจีนนี่ สีแดงนี่อย่างงงนะคือขึ้นทั้งกระดาน นะครับ แต่ถ้าหุ้นไทยเนี่ยสีแดงคือลงทั้งกระดานเพราะฉะนั้นอย่าสับสนนะครับ โอเค ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าใน candlestick chart นะครับ มันจะมีแท่งตรงกลางมันเรียกว่า body หรือแท่งเทียน ส่วนไส้เทียนข้างบนข้างล่างเนี่ยมันจะบอกราคา high ราคา low ของแท่งนั้นๆนะครับ คราวนี้ วิธีการดูครับ เราต้องเข้าใจคำว่า bearish bar กับ bullish bar ถ้าเราเอาแท่งเทียนมาวาง แล้วเล็งด้วยสายตาจากความสูงของแท่งเทียนแล้วแบ่งมันออกเป็น 3 ส่วน ส่วนบนส่วนกลางส่วนล่าง นะครับ ถ้าราคาปิดอยู่ในส่วนบน นะครับ ราคาปิดอยู่ในส่วนบนทั้งหมด นะครับ ไม่ว่าไส้จะยาวยังไง body จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แต่ถ้าราคาปิดอยู่บนส่วนบนทั้งหมด สิ่งที่เราประเมินแล้วบอกความน่าจะเป็นได้ว่า ในแท่งถัดไป มันมีโอกาสขึ้นมากกว่าลง แต่ไม่ได้ฟันธงว่าจะขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นมากกว่าลง ใช้คำนี้ นะครับ ในแท่งถัดไปมีโอกาสขึ้นมากกว่าลง นะ แต่ถ้าแท่งนั้น ยาวมาก ตั้งแต่เปิดวิ่งขึ้นแล้วบวกไปแบบ 27% แบบ JNK อันเนี้ยต้องประเมินกลับกัน เพราะมันวิ่งวันเดียว 27% บวก สิ่งที่เกิดขึ้นคือแท่งถัดไปมันอาจจะลงมากกว่าขึ้น เพราะว่าเมื่อวานมันขึ้นไปเยอะแล้ว คำถามครับ
กฎอันนี้มัน apply กับทุก time frame เลย
Apply ได้กับแทบทุก time frame เลยครับ เป็น basic candlestick เลยครับ แต่ว่ามันจะผันผวนใน time frame เล็กลงนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น time frame อย่าง 60 นาที day week อันนี้ค่อนข้างชัดนะครับ ว่าถ้าราคาปิดอยู่ในโซน 1 ข้างบน โอกาสที่แท่งถัดไปราคาจะขึ้นมีสูงกว่านะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราเห็นราคาหุ้นมันวิ่งขึ้นมาเป็นแท่งเขียวบวกสักประมาณ 8% หรือ 5% whatever ในวันนั้น แล้วก็ปิดบนๆอย่างนี้ เราก็ประเมินได้เลยว่าวันรุ่งขึ้นน่าจะขึ้นต่อนะครับ โดยเฉพาะที่มันขึ้นมาเป็นสีเขียวเป็นแท่งแรกหรือ 2 แท่งแรกนะครับ เราก็จะประเมินได้เลยว่าวันที่ 3 วันที่ 4 มันน่าจะมีโอกาสขึ้นต่อนะครับ อันนี้คือเป็นการบอกความน่าจะเป็นจากตัวแท่งราคานะครับ แต่แท่งราคาเพียงแท่งเดียวมันไม่ได้บอกเทรนด์นะครับ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยพี่หูเห็นกับตัวปิดแท่งแรก ราคาปิดเขียวอยู่ข้างบนโซน 1 แล้วมันจะคิดว่ามันจะขึ้นไปอีก 2 อาทิตย์ อันนั้นเป็นไปไม่ได้ มันบอกแค่ความน่าจะเป็นในแท่งถัดไปเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องอ่านกันแบบแท่งต่อแท่งซะมากกว่านะครับ ส่วนถ้าราคาปิดมันมากองอยู่ข้างล่างโซน 3 พวกนี้ก็บอกได้เหมือนกันครับว่าโอกาสแท่งถัดไปมันน่าจะถอยมากกว่าขึ้นนะครับ ยกเว้นมันปิดตรงกลางโซน 2 ครับ อันนี้คือไม่รู้จะไปทางไหน คาดเดาไม่ได้เหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณเห็นราคาหุ้นปิดเมื่อวาน แล้วกองราคาปิดกองอยู่ตรงกลาง เราต้องระวังละว่าวันจันทร์มันจะขึ้นหรือลงก็ไม่รู้นะครับ งั้นถ้าสมมติเราอยากจะเข้าซื้อช่วงท้ายตลาด <coughs> 4 โมง 4 โมงครึ่ง เห็นเขาชอบซื้อขายกัน เราอยากจะจัดบ้างนะ ก็ต้องประเมินจากตรงนี้ครับว่าช่วงปิดตลาดแล้วราคาเป็นยังไงนะครับ volume เยอะ volume น้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นการประเมินวิธีการดูง่ายๆนะครับ ถัดไปอีกอย่างหนึ่งเวลาเราตั้งค่ากราฟ เนื่องจากตลาดหุ้นไทย มันมีพฤติกรรมของการเป็น log scale นะครับ ดังนั้นแกน y เราควรจะเซตเป็น log scale ไว้ เพราะว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่า มี character พิเศษไม่เหมือนตลาดหุ้นอื่นเนาะ มันมี spread ราคา ในแต่ละช่วง ราคาหุ้นต่ำกว่า 2 บาทขึ้นช่องละ 1 สตางค์2ถึง5บาทขึ้นช่องละ2สตางค์ นะครับ มันจะขึ้น spread คือถ้าคุณสังเกตให้ดี spread คือ 1% ของราคาตั้งต้น นะครับสตาร์ทที่ 5 บาท spread จะกลายเป็น 5 สตางค์ สตาร์ทที่ 10 บาท spread เป็น 10 ตังค์ สตาร์ทที่ 25 บาท spread เป็น 2.5 สตางค์ ไอ้จุด25 สตางค์ แต่พอราคากลายเป็น 100อ้าว ขึ้นแค่ 50 เว้ยไม่ขึ้นบาทหนึ่ง พอราคาเป็น 200 เอาขึ้นบาทหนึ่ง แปลว่าพอราคาเกิน100 1ช่องไม่ใช่ 1% แล้วนะครับ 1 ช่องเหลือครึ่งเปอร์เซ็นต์ นึกออกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าคุณเข้าซื้อหุ้น แล้วคุณคิดว่า พี่มันวิ่ง 10 ช่องออก แปลว่าคุณควรจะซื้อหุ้นต่ำกว่า 100 เพราะ 10 ช่อง คิดคร่าวๆเร็วๆก็น่าจะประมาณ 10% นะครับแต่ถ้าหุ้นเกิน100 10 ช่องมันแค่ขยับแค่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับ 5 อย่างนี้เป็นต้น แล้วถ้าราคามันวิ่งเข้าใกล้เพดานของ spread แปลว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์มันยิ่งต่ำ คุณลองคิดหุ้น4บาท80ขึ้นแค่2ตังค์ต่อช่อง กี่เปอร์เซ็นต์ครับ น้อยไหม น้อย แต่ สิ่งที่มันน่าสนใจคือ ถ้าหุ้นอยู่4บาท90หรือ4บาท96เหลืออีก4ช่อง โน่เหลืออีก2ช่อง4บาท96เหลืออีก2ช่องก็จะข้าม spread ละ ถ้าเราเข้าซื้อ แล้วมันข้าม5บาทได้แปลว่ามันจะกลับมาเพิ่มเป็นช่องละ 1% นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ถ้าเราอ่านสถานการณ์ให้เป็นเนี่ย เทียบกันสัดส่วนหุ้น คุณเห็นหุ้น2ตัวพื้นฐานดีทั้งคู่ นึกออกไหมตัวหนึ่ง3บาท ตัวหนึ่ง9บาท50 3บาทนี่ห่างจาก5บาทเยอะเลยนะ กว่าจะข้าม spread แต่ว่ายิ่งขึ้นต่อ1ช่องเปอร์เซ็นต์ยิ่งลดลง นึกออกไหมแต่9บาท50เนี่ยอีก50ตังค์ ก็จะข้าม spread ละ นะครับ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่หลายๆคนไม่เข้าใจเรื่อง spread ราคา แล้วก็ เข้าไปซื้อ แล้วก็แบบทำไมเพื่อนได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ทำไมหุ้นฉันเปอร์เซ็นต์น้อย นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ถ้าเราเข้าใจเรื่อง spread ราคา คุณก็สามารถทำกำไร ได้ ถูกตัวด้วย นะครับงั้นหุ้นที่มันกำลังข้าม spread ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ นะครับ เราถือแค่10ช่อง กับเพื่อนถือ10ช่องกำไรไม่เท่ากัน นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เงินจำนวนเท่ากันนะครับ เราซื้อหุ้นคนละตัว แล้วมันวิ่ง10ช่องเท่ากัน เรากับเพื่อนอาจจะกำไรไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ แสดงให้เห็นว่าการที่ตลาดหุ้นไทยมี spread ราคาแบบนี้ มันก็เป็นหนึ่งใน strategy ที่เราต้องประเมินในการเข้าซื้อด้วยเหมือนกัน นะครับ
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ CSI Pack มากกว่า 500 วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ CSI ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง 1,990 บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร 081-173-9000 081-173-9000 โทรมาได้เลยนะคะ